บัวในตม ลูกรัก ใครก็ตามถ้าเขาสามารถให้วิชาความรู้พิเศษที่หาได้ยากแก่เราได้ เราก็ควรจะยินดีไปเรียนกับเขา ไม่ควรไปตั้งแง่รังเกียจถึงชาติตระกูลรูปร่าง หรือความประพฤติของเขา เขาจะเป็นคนยากจนพิกลพิการ หรือมีความประพฤติไม่ดีอย่างไร ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เขาสอนให้เราฉลาด หรือมีวิชาความรู้พิเศษได้ก็พอแล้ว ครูอาจารย์ที่สอนเรา ก็ไม่ใช่ว่าจะร่ำรวย หรือว่ามีความประพฤติดีทุกคนไป แต่เราก็เคารพนับถือท่าน ว่าเป็นครูอาจารย์ของเราได้ เพราะเราไม่ได้คำนึงถึงพื้นเพ ความประพฤติของท่านมากนัก ถ้าเรามัวไปตั้งแง่รังเกียจสิ่งนอกตัวที่ไม่ดีของท่าน แล้วไม่ยอมรับความรู้ที่ท่านให้ เราก็จะไม่ได้ความรู้อะไรมากมายเลย ทำนองเดียวกัน ข้อธรรมหรือคำพูดที่มีคติ เป็นคติเตือนใจซึ่งแม้จะออกมาจากปากของนักบวชผู้ประพฤติไม่เรียบร้อย หรือคนที่ต่ำต้อย หากเป็นประโยชน์ต่อเรา เราก็ไม่ควรรังเกียจ ควรศึกษาและปฏิบัติตาม เพื่อประโยชน์แก่ตัวเอง เหมือนว่าเราต้องการดอกบัว เราลงไปในสระน้ำเห็นดอกบัวแล้วก็เด็ดเอาแต่ดอกบัวมาเท่านั้น ใหญ่จะมามัวคำนึงถึงที่เกิดของดอกบัวนั้นว่ามาจากโคลนตมด้วยล่ะ ได้ดอกบัวมาก็เป็นอันสมประสงค์แล้ว จะสนใจที่เกิดของดอกบัวไปทำไม ดอกบัวที่เกิดจากโคลนตมที่เน่าเหม็น จะสกปรกเน่าเหม็นไปด้วยก็หาไม่ เช่นเดียวกัน ข้อธรรม วิชาความรู้ และคำพูดที่เป็นคติดังกล่าว แม้จะมาจากคนไม่ดี คนด้อยการศึกษา หรือคนพิการ ถ้าเราต้องการ และเขาให้เราได้ก็เป็นอันจบกัน จะไปคำนึงถึงพื้นเพ รูปร่าง หรือความประพฤติของเขาทำไม คำนึงถึงแต่สิ่งที่เขามี และเขาให้แก่เราได้มิดีกว่าหรือ